สวัสดีครับ กลับมาพบกับกันอีกแล้วนะครับ กับครูแจ๊กชวนทำ chanel นะครับ วันนี้ครูแจ๊กจะพาไปทำ ซ่าหมูแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยากแล้วเครื่องปรุงไม่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ พริกซอย ตะไคร้ซอย มะนาวซี่ ใบโหระพา นะครับ ก็ เครื่องปรุง ที่เราใช้กันในนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ พริกตะไคร้มะนาว และใบโหระพา เดี๋ยวเราจะ ไปรวนหมูกันนะครับ หมูสับ หนึ่งพัน กรัม ครับใส่มะนาวลงไปนะครับ บีบมะนาวใส่ลงไป
เอาเปรี้ยวไหม
เราก็จะเอามะนาวบีบลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนการทำส้าหมูนะครับ แบบบ้านๆของ พวกเราชาวตำบลบ้านอ่างนะครับ เราก็ผสมหมูกับ มะนาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็จะไปรวนนะครับ ให้หมูสุก นะครับ เราก็จะเอาหมูลงไปรวนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำจาก น้ำมะนาว จะออกมาเองนะครับ รวนหมูจนสุกนะครับ แล้วเราก็จะไป ส่วนผสม นะครับ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ ผสมลงไปแล้วก็ชิมรสชาติให้ อร่อยก็เสร็จ สิ้นพิธีการทำส้าหมูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ครับก็เราก็รวนหมูจนสุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ส่วนผสมของที่ เราเตรียมไว้นะครับ ใบโหระพาลงไปนะครับ สีสันน่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ เกลือ เล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเสร็จพิธีครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กับครูแจ็คชวนทำ channel นะครับ วันนี้ส้าหมูนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ